สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง KhaopunHappy นะคะ กับพี่ข้าวปั้นนะคะ วันนี้มาพบกับช่อง อี พี ที่เจ็ดนะคะ อี พี ที่เจ็ดก็จะเป็นแบบประตูสีแบบโกโก้เลยนะคะโกโก้ แล้วก็มีกาแฟกับโดนัทนะคะ โดนัทชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ เข้าไปเลยนะคะวิทุกคนกาแฟ กินไม่ได้เหรอเออนึกว่ากินได้ ปีนบันไดขึ้นไปเลยค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็กระโดดเลยนะคะ กระโดดกระโดดจ้ำจ้ำเจ๋มเจ๋ม กระโดดต่อเลยนะคะ อย่าให้โดนเลเซอร์ แต่ว่าพี่กระโดดนั่นแหละ นี่โอ้โหทุกคนโดนัทน่ากินมากเลยอ่ะ โคตรน่ากินเลยทุกคนโดนัทอุ้ยอันนี้จะเป็นแบบ ลูกกอล์ฟ นะ ว้าว อู้อันนี้เหมือนจะเป็นแบบที่ สไลด์สไลด์ขึ้นไปนะคะ สไลด์มันจะมันจะเร็วมากเลยทุกคน กระโดดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ บล็อกแบบ ขยับได้ นี่ถุงกาแฟนะคะ โอ้ยอันนั้นที่มันเรากระโดดซิกแซกเมื่อกี้นี่นะ อะไรอะ ไหว้พระ ไหว้พระอะไรอะ ไปยังไงอะทุกคนไหว้พระยังไงอะ เฮ้ย บล็อกล่องหนทุกคนไหว้พระ คุกกี้โคตรน่ากินเลยทุกคน โหอันนี้เหมือนจะเป็นเลเซอร์นะคะเราห้ามโดนมัน กาแฟ อู้น่ากินมาก วันนี้พี่ เสียงแหบนิดนึงจุดตรวจเฮ้ย เมื่อกี้เห็นว่ามันเป็นจุดตรวจแสดงว่า เป็นจุด checkpoint ใช่ไหมเฮ้ยจริงด้วยทุกคนเล่นมาตั้งนานยังไม่มีจุด checkpoint แต่ตอนนี้มีจุด checkpoint แล้ว นี่ กระโดดไปเลยนะคะกระโดดไปเลย อันนี้ให้เลือกนะคะว่าจะไปทางไหนสีเขียวไปได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูแล้วกระโดดไปเลยนะคะมี ชั้นบนไหมอ่ะ สีน้ำตาลไปได้ไหมไม่ได้สีเหลืองไปได้แล้วเอ้า ทุกคน พี่ล่วงอ่ะ พี่ reset ตัวได้ไหม นี่ไงพี่มาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ เฮ้ยพี่ไปได้เลยไปได้เลยไปได้เลย เอาใหม่นะคะเมื่อกี้ตกร่วงนิดนึง ทางนี้เอ้า ไม่ใช่อ่ะทุกคน ผิดแล้ว เอาใหม่นะคะคลิปนี้จะนานไหมเนี่ยน่าจะนานอยู่นะ เอาใหม่นะคะทุกคน สีเขียวนะคะนี้ แล้วทางนี้ก็ไปไม่ได้อะทุกคน เฮ้ยพี่เกือบตกแล้ว สีน้ำตาลเหรอทุกคน บินขึ้นไปเลยนะคะบินขึ้นไปแล้วก็บินขึ้นไปอีกนะคะโอ้อันนี้ก็เป็นแบบทางสไลด์นะคะ นะคะ นี่แผ่นไม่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  เฮ้ยอันนี้กระโดดไปยังไงอ่ะ หุ้ยหุ้ยพี่กระตกอ่ะ ถ้าตกนี่พี่ชีวิตเปลี่ยนเลยเนี่ย อันนี้พี่อ่านออกนะแปลว่าไปใช่ไหม อ่ะฮะ เกาหลีหรือญี่ปุ่นนะ ถ้าแบบ พี่ก็จะเปลี่ยนภาษาแบบสวัสดีค่ะกลายเป็นอันยังไงเชโยนะเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมเกาหลีนะคะเกาหลี อันยังไงเชโย คุณดื่มกาแฟไหม ไม่ใช่ โอเคเราไม่เลือกนะคะ ถ้าถ้าเราเลือกเราตายขึ้นมาเราทำไงอ่ะ กระโดดไปเลยนะคะอุ้ยช็อกโกแลตน่ากินน่ะ ปุ๊บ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  อย่ากระโดด โอเคอย่ากระโดด อุ้ย กระโดดได้แล้วอุ้ยตรงนี้เป็นจุด teleport เฮ้ยทุกคนข้างหน้ามีเลเซอร์ตืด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  ไปทางนี้นะคะ ต้องกระโดดด้วยนะคะตรงนั้น อันนี้เหมือนจะเป็นแบบช็อกโกแลตงูนะคะ ช็อกโกแลตงูเพราะว่ามันยาวมาก อุ๊ยตรงนี้ไปได้ไหมอ่ะ กดตาจังช่างนี้เราไม่ไปกันอุ้ยมีรูปหัวใจน่ารัก กระโดดเลยนะคะ กระโดดเลย บินขึ้นไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นไอติมนะอุ้ยไอติมโคตรน่ากินเลยทุกคน ตรวจจุดตรวจ โอเคมาเลือกนะคะ เราจะไปตรงไหนดี สีเขียวไปได้นะคะ สีน้ำตาลไปได้นะคะ ตรงนี้มันน่าจะเป็นจุดขึ้นไปได้เลย เฮ้ย ยังไม่จบทุกคน ขึ้นไปอีก อะไรอ่ะ อ๋อ ต้องเดินด้วยไหมอ่ะ โอเค ห้องแลบ ห้องแลบ ห้องแลบหรือห้องแลบอ่ะเมื่อกี้ ห้องแลบมั้ง แลบไปโยโย่เออไม่ใช่อย่างนั้น โดนัทรสใบเตยนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลต ห้องแลบ ไม่ใช่แลบนะ ห้องแลบหรือห้องแลบอะห้องแลบ ห้องวิจัยหรือเปล่า นี่โดนัทใบเตยนะคะ กับช็อกโกแลตนะคะ ที่กลมๆอ่ะ ช็อกโกแลตอีก ใบเตยอีก ช็อกโกแลตอีก ใบเตยอีก ช็อกโกแลตอีก ไป อันนี้เหมือนจะมีหนอนนะอยู่ข้างในนะคะวิอันนี้ตรงนี้สวยมาก ตรงนี้ก็น่าจะกระโดดได้นะคะ เอาใหม่นะคะเอาใหม่เอาใหม่ วิอันนี้จะเป็นแบบซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ กระโดดแล้วนะคะ กระโดด อันนี้จะเป็นไม้บวกนะคะเอ้ยที่บ้านพี่มีนะแบบนี้อาจจะเป็นสีขาว วินี่ C O F F E E ใครใครใครรู้ว่ามันแปลว่าอะไร เอ๊ะ คาเฟ่เหรอ ไม่น่าใช่นะ โอเคโลมามาเป็นคนรักกัน อุ้ยให้เลือกด้วยอะว่าเราจะไปอะไรอะ ธีมนี้ก็จะเป็นธีม กาแฟหรือเปล่า เฮ้ย มีให้เลือกด้วยว่าจะไปด่านไหน อ่ะ ขึ้นไปได้เลย คุกกี้ อุ้ยน่ากิน เอ๊มาถึงแล้วทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย วันหน้าก็จะมี อี พี แปด ด้วยนะคะ